วิธีการใช้งาน Conlock รุ่น เอ็กซ์ สี่สิบ Pro ปลดล็อกประตูด้วยใบหน้า ผ่านระบบ Face Scan
ปลดล็อกรวดเร็วด้วยการสแกนนิ้วแบบ ทรี ดี ปลดล็อกด้วยรหัสตัวเลข สี่ถึงเก้า หลัก รองรับสูงสุด หนึ่งร้อย รหัส คีย์การ์ด แตะการ์ดที่บริเวณรูปบัตร เว้นระยะห่างเล็กน้อย กุญแจฉุกเฉิน
รูกุญแจจะอยู่ตรงแผงด้านล่าง
รองรับการใช้งานผ่านแอป ที ที Lock ด้วยการเชื่อมต่อบลูทูธ
แค่เปิดแอปทิ้งไว้ ก็ปลดล็อกประตูง่ายๆด้วยระบบ Touch Unlock
สามารถปลดล็อกประตูผ่าน Apple Watch ไกลแค่ไหนก็ปลดล็อกได้ด้วย Gateway
เพิ่มระยะปลดล็อกไกลสูงสุดถึง สิบสาม เมตรด้วยรีโมท Unlock
ปลดล็อกประตูด้วย เอ็น เอฟ ซี Tag
เปิดประตูสะดวกด้วยปุ่มล็อกและปลดล็อก
สามารถหมุนแบบแมนนวลเพื่อล็อกและปลดล็อกได้
ระบบกริ่งดิจิตอล
ปลอดภัยอีกขั้นด้วยสัญญาณเตือนภัยเมื่อมีการปลดล็อกไม่ถูกต้องติดกัน กรณีแบตเตอรี่ Digital Door Lock หมด สามารถใช้งานฉุกเฉินได้ด้วย Power Bank ผ่าน ยู เอส บี Type C ด้านล่าง
เปลี่ยนแบตเตอรี่สะดวกด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมใช้ชาร์จซ้ำจำนวนสองก้อน